สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส จากกระแสข่าวที่ร้อนแรงเอามาก ๆ ในตอนนี้นะครับ เกี่ยวกับการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ทรงสปอร์ต fairing รุ่นใหม่ล่าสุดจากทางค่ายปีกนก Honda อย่าง All New Honda CBR 150R ล่าสุดทางเว็บไซต์ motorbuzz.org ก็ได้ทำการ render ล่าสุดของตัวรถให้เราเห็นกันแล้ว โดยในภาพ render นี้นะครับ อ้างอิงจากกระแสข่าวล่าสุดที่ว่าตัวรถนั้นจะมีการปรับโฉมใหม่ของตัวรถแบบหมดจดทั้งคัน ทางผู้ render เลยเลือกในการใช้ดีไซน์ของรุ่นพี่อย่าง CBR 250 RR มาอ้างอิงในเรื่องของแนวคิดในการออกแบบ และมีการใส่ระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down มาให้ ซึ่งตรงนี้เองนะครับจะเป็นอาวุธสำคัญในการต่อกรกับคู่แข่งอย่าง YZF R15 ที่สร้างยอดขายได้อย่างถล่มทลายในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งความจริงแล้วการใส่ Upside Down มาให้กับ All New Honda CBR 150R นั้น ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องยากสำหรับทางค่ายแต่อย่างใด เพราะว่าพวกเขาเองก็ได้ติดตั้งเจ้า Upside Down ขนาด 41 มิลลิเมตรของโชว่าในรถรุ่น CB 150R Neo Sport Cafe กันมาแล้ว ถ้าเพียงแต่จะนำมาติดตั้งให้กับรถทรงสปอร์ตอย่าง CBR 150R บ้าง ก็สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับในรุ่นต่อไป คาดว่าจะมีความเคลื่อนไหวนะครับที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในช่วงปี 2021 ข้างหน้านี้สำหรับรถสปอร์ตรุ่นใหม่ในคลาส 150cc จากทาง Honda คันนี้ และเป็นไปได้สูงมาก ๆ ที่ทั้งเวอร์ชั่นของอินโดนีเซียและประเทศไทยนั้นจะมีสเปคเดียวกัน สังเกตได้จาก CBR 150R โฉมปัจจุบันนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะแตกต่างกันแค่ลวดลายของกราฟิกและสีสันของตัวรถเท่านั้นเอง สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส